ศูนย์การเรียนรู้โครงการสายรักแห่งครอบครัวจังหวัดราชบุรี มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม ที่ชนะเลิศกิจกรรมวัยซนค้นโลก ในโครงการเล่านิทานอ่านและเล่นกับลูกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม ตำบลเขาแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายอุเทนชนะกุล ผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้โครงการสายรักแห่งครอบครัวจังหวัดราชบุรี ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เดินทางมามอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม ที่ชนะเลิศการแข่งขันกิจกรรมวัยซนค้นโลก ในโครงการเล่านิทานอ่านและเล่นกับลูกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายใต้โครงการสายรักแห่งครอบครัว เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียน โดยมีนายราตรีแออ่วม ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครูนักเรียนให้การต้อนรับ สำหรับนักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขัน และเป็นตัวแทนภาคกลางเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศ เป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สามของโรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม มีเด็กหญิงออนอนงแก้วกาญจนพงศ์ เด็กหญิงนิสาศรีจุธา เด็กหญิงเขมิกาจลาดเอี่ยม เด็กชายชินดนัยสุขวัฒโก และเด็กชายพิพัฒน์จันทวงศ์ ซึ่งการดำเนินการจัดการแข่งขันได้กำหนดจัดกิจกรรมในพื้นที่ สี่สิบ จังหวัดและ สิบหก สถานสงเคราะห์ เป็นการจัดกิจกรรมให้เด็กวัย เจ็ดถึงเก้า ปี ได้รู้จักประดิษฐ์ของเล่นอาเซียนมีเสียง เพื่อส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการ และศักยภาพของความคิดสร้างสรรค์อย่างไร้ขีดจำกัด การสร้างแรงบันดาลใจในการใฝ่เรียนรู้ของเด็ก โดยได้ดำเนินการจัดการแข่งขัน เมื่อระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรมเบสเวสเทิร์นแกรนด์ฮาร์เวิร์ด กรุงเทพมหานคร โดยผลปรากฏว่านักเรียนโรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขัน เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันงานมหกรรมเล่านิทาน และเล่นกับลูกในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ สาม ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอนกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะมีการกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เสด็จเป็นองค์ประธานในงานครั้งนี้ด้วย
ครับก็คือการมอบทุนการศึกษาครั้งนี้ก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม ซึ่งเป็นตัวแทนของศูนย์การเรียนรู้นะครับ ไปเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมวัยซนค้นโลกตอนของเล่นอาเซียนภายใต้โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว ซึ่งน้องๆสองคน ชุดแรกนั้นก็คือได้ไป แข่งขันแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ในระดับภาคกลางมาแล้ว แล้วก็จะ มีการประกวดในระดับประเทศในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี้ ซึ่งในการไปประกวด ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี้ก็จะมีเพิ่มเติมน้องนักเรียนอีก สาม คนรวมเป็น ห้า คน ซึ่งจะไปแข่งขันกันที่ สยามพารากอนกรุงเทพครับ